ตัวแล้วครับผม โอ้ไปแล้วครับผม ถูกให้บ่ โอ้ยบ่ลัก ถูกอยู่ครับผมโอ้ ถูกอยู่ครับผม โอ้ โอ้ ใหญ่ครับผม ใหญ่ใหญ่ไซส์สองโลครับผมสองตัวครับผม สวัสดีครับผม กับบรรยากาศหลังเลิกงานครับผม เจอกันแล้วผมกับ Big M Seal ครับผม ออกมาเลาะเบิ่งใหม่เก้าครับผม เมื่อกี้นี้ มองลงมาจากบนสะพานแล้วครับผมเห็นอยู่ตัวใหญ่นึงครับผม เลยลงมาเบิ่งครับผม สิอยู่ให้บ่ลืมไปแล้ว ลงมาย่างเลาะเบิ่งครับผม หาแนวกินแรงที่เก้าครับผม พาไปลุ้นกันครับผม สิได้ตัวหรือเปล่าครับผม ดาดหลังหน่อยนึงครับผมโอ้ยบ่ถูกครับผม ไปแล้วครับผม เจอตัวแล้วครับผม มันลอย บนป่าหญ้าอยู่อยู่ให้ผมผู้ มัน หลุดแล้วบ่ เห็นแต่เงาดำๆครับผม บรู้สิอยู่ให้เลยบ่ โอ้บ่เห็นตัวมันครับเมื่อกี้นี่ พันก่อหญ้าเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ ถือว่างได้บุ ไม่ได้จะเอาขึ้นได้เนี่ย โดดแล้วครับผม ปลาหน้าง่ายครับผม พันก่อหญ้าครับ เดี๋ยวขอยัด หาป้ามันก่อนครับบรู้มันถือว่างใดมัน อู้ทะลุอยู่ครับผม อืมที่ข้างตัวเยอะ โอ้เขาขึ้นยากแท้นี่ เดี๋ยวขึ้นได้ ถอนกอหญ้าด้วยครับ ถอนได้บ่ ถอนกอหญ้าเลยครับผม ขึ้นได้แล้วครับผม พันกอหญ้าครับผม ป่าในครับผม ได้ถอนกอหญ้าขึ้นครับทะลุครับผม พันกอหญ้าคักเลยครับ หมายแตกเลย ไปทางใดบุลูกดอก ฮะ ลูกดอกคาดเลยป่ะเนี่ย ลูกดอกคาดครับผม ลูกดอกคาดก่อน หลังจากงม ซาวอยู่เมื่อกี้นี่ครับผมงมอยู่วังยิงเลยครับผม เห็นจนได้ครับโอ้สายคาดครับผม สายคาดไปเลยดีแต่ไปพันก่อหญ้าให้ นำเห็นจนได้ครับลูกดอกครับผม ไปไปลุ้นกันอีกครับสิมีอีกแต้มต่อมาบ่ครับผม อืม ไปแล้วครับผม ยางแหงคนครับผม ถูกให้บ่ เอา ถูกอยู่ครับผม โอ้เห็นมันลอยออกไปเมื่อกี้นี่ ก็ได้ใส่เลยครับผม ดัง ปุ๊อยู่ครับผม เสียงได้เลยครับผม ปลาอย่างปลากระบอกง่ายครับผม ทะลุเลยครับผม เต็มสองครับผมมาแล้ว ลอยออกไปครับผมปลากระบอกหลายหลายครับผมบอย เห็นแต่ตัวลอยออกไปไส้เลยครับเมื่อกี้นี่ ทะลุเลย เต็มสองของวันมาแล้วครับผม ขออนุญาตปลดนะครับผม ปลดลูกดอกก่อนผม พันคักโพด เต็มสองของวันนะผม ปลากระบอกใหญ่ครับผม หมูมันแตกออกไปผมมันออกไปที่หลังครับ ออกไปที่หลังก็เลยได้มีจังหวะใส่ มาเจอตัวแล้วครับผม มนก่อหญ้ายุทธนานะครับผม จะมีโอกาสได้ยิงบ่ คือบ่เห็นตัว บ่เห็นตัวมันครับผม ตัวมันอยู่มุมใดครับบ่เห็นตัว สิซัดรถ ซัดรถก็บ่ถือครับผม ซัดเลยบ่ถือครับ บ่เห็นตัวมันครับ ยิงเลยบ่ถืออ้ายเสียดายครับผม เจอเป้าหมายใหม่แล้วครับผม อยู่ทางหน้าผมครับผม ปลาในใหญ่ครับผม ถูกไหมบ่ โอ้ยบ่ลัก ถูกดูครับผมโอ้ ถูกดูครับผม โอ้ ตอนแรกนึกว่าบ่ถูกครับผม พัดจากตัวเมื่อกี้นี้ครับผม ไม่เห็นตัวนี้ขึ้นกินก่อหญ้า มามุ่นกินก่อหญ้าครับเมื่อกี้นี่ โอ้ติดครับผม เป็นละตะลังเรื่อยๆน่าจะเป็นปลาในง่ายครับผม ทะลุเลยครับผม มาแล้วเอาขึ้นได้ก่อนครับจังว่ามาเลย เอาขึ้นแล้วครับผมอือหือ ใหญ่ครับตัวนี้ ใส่ อู้โลกว่าป่ะนะครับเนี่ย โลกว่าเกือบสองโลมั้งครับเนี่ย อู้ใหญ่แฮงอีหลีครับตัวนี้ หลังจากพัด แต่เมื่อกี้นี้ครับผม มาเจอปลาในครับผม ก็เลยใส่เลยครับ เต็มเต็มครับผม อู้สองโลได้อยู่ครับตัวนี้ ง่ายครับผม มันมามุ่นปลาหญ้าอยู่ ทางหน้านี่ครับผม ก็เลยย่องย่องย่องเอาไปยิงใส่เต็มๆเลย เจอไปแล้วครับผม มันๆครับผม นี่ครับผมผลงานมือนี้ครับผม สรุปผลงานมือนี้ครับผม สามแต้มครับผม พอได้ไปกินแรงครับผม นี่ก็มืดค่ำแล้วผม ขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม ที่แวะเข้ามารับชมครับผม มีอย่างก็คอมเมนต์ ทักทายถามกันในเด้อครับผม ผมกับมือใหม่หัดยิงครับผม อีพีนี้กับหลังเลิกงานครับมาเลาะยิงแลบ ริมคลองเหมือนเดิมครับผม ริมฝั่งเหมือนเดิมครับผม สามแต้มพอได้มือกินแรงครับผม บายบายครับผม เดี๋ยวครับผม ยังไม่จบเด้อ เจอแต้มแล้วผม ยังไม่เห็นตัวมัน จับตัวมันอยู่ใส่ครับบ่เห็นตัวมันครับผม พอได้ยิงจอยครับผม น่าจะไปได้แล้วครับผม ฮ่าใจเย็นโพด ถูกให้บ่ ได้ยิงอยู่ครับผมมันมาขึ้นฝั่งนี้ครับผม โอ้มันมาหมุนมามันอยู่ไกลๆนี่เลยครับผมจ่อหน้าเลยครับผม โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับผม ปานนายใหญ่ครับผม โอ้ว่าสิ พอปิดคลิปแล้วไอ้บปิดอยู่ครับผม เรียบร้อยครับผมเอาขึ้นกันครับผม ทะลุครับผม เอ้ยหลังจอบยืน เฝ้าตั้งโดนครับผม สุดท้ายมามาขึ้นทางข้างเลยครับผมโอ้ ไซส์นี้ก็ โลกว่าเกือบสองเหมือนกันครับผม เต็มเต็มครับผมโอ้ยหลังจากจอบตั้งโดน ว่าปิดคลิปไปแล้ว <laughs> มาได้เพิ่มอีกครับผม มันมาครับผม ปลาในใหญ่ครับผม อู้ เห็นแต่เงาหลังดำๆแล้วครับก็เลยไส้เลยครับเมื่อกี้เนี่ย ถูกให้เลยทะลุเลยครับผมเต็มๆครับ ถูกแล้วกับบดินนี่ครับผม แต้มสี่ของวันครับผม เอาครับผม <laughs> ว่าสิกลับแท้แล้วครับรอบนี้ ตอนแรกว่า สิกลับแล้วไปเห็นปลาขึ้น ก็เลยย่างไปเบิ่งได้อีกครับผม สรุปแต้มครับผมมือนี้ ปลาในใหญ่ครับผม ใหญ่ใหญ่ไซส์สองโลครับผมสองตัวครับผม นี่ไซส์โลครับผม อีกนั่นก็ปลากระบอกครับผม สามแต้มใหญ่ครับผม มันมาครับผม ผลงานมื้อนี้ครับผม ลาแล้วครับผมรอบนี้ลาจริงๆครับผม มืดค่ำแล้วครับผมบายบาย